มันเห็นกบมันจะลงไม่รู้กี่รอบ
โลดตัวใหญ่จังกบ <laughs> ปล่อยมัน ว้าวว้าวว้าวกบกบอุ้ยอุ้ยอุ้ยกบกบกบเดี๋ยวขาหัก ไอ้กบ จะให้จุอุ้มลง <laughs> ฉลาดไหมล่ะ แหมมาอ้อน อยากลง ไอ้ติให้ลุงนุ้ยอุ้มไปเออ ยุขึ้นจะตาย อุ้ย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 กบอุ้ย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 กบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสร็จแน่ <laughs> ลงไปแล้วไม่เหลือแน่กบ
เฮ้ยเดี๋ยวล่วง
ไม่เดี๋ยวหรอกมันโดดไม่ยั้งเลยนะจะบอกให้ ไม่เอา <laughs> จะจะดูกบอย่ายุ่ง <laughs> คนจะดูกบ
อะไรวะ
<laughs> เอาใหม่เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางกวนใจ ลงแน่ มันโดดเมื่อวานขายังไม่หายเจ็บเลยนะ <laughs> สูงไปหน่อย <laughs> รู้แล้วเนี่ย กบกบ ป้าเลี้ยงไว้นะกบเนี่ยไว้ทำแม่พันธุ์ มุกอย่ายุ่ง ตั้งแต่หน้าฝนเริ่มมีฝนนี่ก็จนหมดฝนเนี่ยตัวเท่านี้ ไม่เคยให้อาหารเลยบุฟเฟ่อย่างเดียว นี่ทำอะไรเนี่ยทำไมเนาะ
ไม่ดูดวะ
นุ้ยนุ้ยโดดแน่ ถ้าต่ำกว่านี้นิดนึงนี่ใส่ลงไปแล้วมั้งเนี่ยคิดแล้วคิดอีก